สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง ซึ่งเป็นพระที่ มี คุณลักษณะที่วิเศษนะครับ ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเห ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมือง ดินโป่งเหลืองหินศิลาที่คุณแล้วก็หินแร่ทองนะครับ พ่อใหญ่มหาว่า สมาชิกบางท่านนะ ถ้าอยู่ในยุค 90 นะครับที่ผ่านตา มา พอสมควรเนี่ยในเรื่องการ ศึกษา สะสมพระสมเด็จเนี่ย คงจะเห็น แล้วก็ คุ้นหน้าคุ้นตา กับพระสมเด็จวัดระฆัง รุ่นพิเศษนี้นะครับ หลากหลาย สีหลากหลายวรรณะนะเพื่อนๆเราก็จะเห็น ดินโป่งเหลือง หินศิลาที่คุณ หินแร่ทอง ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองนะครับ พุทธคุณนี้ก็เป็นไปตามสีวรรณะที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านนำมานะครับ สีเหลือง สีชมพู สีส้ม สีแดง สีฟ้าสีเขียวสีดำนะครับ ตามที่สมาชิกได้เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ พ่อใหญ่มหามีองค์เดียวนะครับที่ เป็นวรรณะอย่างนี้ นะครับ แล้วก็มวลสารหลักก็คือปูนเปลือกหอยนะครับที่เราเห็นเนี่ย ที่พ่อใหญ่มหาชี้นี่นะครับปูนเปลือกหอยแล้วก็ เม็ดหยกนะ ดินหลักเมือง ดินเรียกว่าดินสอพองเหลือง เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับ แล้วก็แร่ธาตุ กายสิทธิ์ ที่ท่านนำมา เป็นส่วน ในองค์พระสมเด็จนะครับ ถ้าสมาชิกท่านใดมีพระ สมเด็จวัดระฆังที่มี วรรณะแล้วก็สีมวลสารแบบนี้ เราเก็บไว้ให้ดีนะครับ ถึงแม้ว่า สายพาณิชย์เขาจะไม่เอ่ยถึงไม่กล่าวถึงแล้วก็ ไม่มีการปล่อย เขาก็จะบอกว่าผิดพิมพ์ผิดมวลสาร ไม่เคยเห็น นั่นก็พูดในมุมของการค้าขายนะเพื่อนๆเรา ถามใจเราดูว่า เราสะสมท่าน เพื่อหวัง เงินทอง เราตีมูลค่าของท่านนี่ ด้วยเงินทอง ถามใจเราดูถ้าเรา ศึกษาตามตำนาน ที่จารึกไว้ในตำราหวังอยากครอบครองพระสมเด็จแท้สักองค์เนี่ย ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดสร้าง ด้วยมวลสารชนิดใดขอให้ได้ขอให้เจอสักองค์เนี่ย เมื่อเรามีจิตตั้งมั่นอย่างเงี้ยเราไม่นานเราก็จะเจอนะเพื่อนๆอันนี้ก็ พูดไปก็ ถ้าเราไม่เจอกับตัวเองก็ จะเข้าใจยากหน่อยนะเพื่อนๆยกเว้นว่าเรามีสัมผัส ด้วยพลังจิตเราอย่างใดอย่างหนึ่งมีความรู้สึกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเราจะต้องได้ครอบครองอย่างเงี้ย นะ พ่อใหญ่มหาเป็นลักษณะเช่นนี้ แต่ลักษณะการ สังเกตบล็อกพิมพ์ของท่านเป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจิตรนฤมลนะเพื่อนๆองค์เนี้ย ไม่ได้เป็นช่างหลวงวิจารณ์หรือช่างหลวงสิทธิ์ หลายท่านก็ถามพ่อใหญ่มหาว่าจะสังเกตดูยังไงว่าเป็นบล็อกพิมพ์ของ ช่างหลวงไหน ถ้า เป็นบุคคลดังที่พ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้ข้างต้นน่ะถ้าใครก็ตามที่ผ่านตามาเยอะอยู่ในยุค 90 เหมือนพ่อใหญ่มหาเนี่ย สังเกตนะ ไม่ยากหรอกครับใช้เวลาศึกษาสังเกตเฝ้ามองไม่นานเราก็จะรู้ว่า บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เนี่ยอันไหนแท้อันไหนเทียมบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์อันไหนแท้อันไหนเทียม บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจิตรนฤมลอันไหนแท้อันไหนเทียมอันนี้สงวนสิทธิ์ไม่กล่าวถึงว่า สามช่างหลวงนี้ไม่มีจริงเป็นช่างหลวงอุปโลกอันนี้จะไม่กล่าวถึงนะครับเพราะว่า ก็ยังมีหลายฝ่ายคิดอย่างนั้นอยู่ว่าไม่มีจริงอะนะเนี่ยขนาด ที่มีตำรา เอ่ยถึงชัดเจนนะ บางกลุ่มบางก้อนก็ยังไม่เชื่อว่ามีจริงนะเพื่อนๆเหมือนเรา ศึกษามาจนถึงในยุคนี้ยุคที่มันเจริญยุค 5G แล้วเนี่ยเพื่อนๆสมาชิกเชื่อไหมครับว่า ยังมีบุคคลบางกลุ่มที่เชื่อว่าโลกแบนก็ยังมีอยู่นะครับ เอาตามนี้นะครับมีจริงนะ เนี่ยคนรุ่นใหม่นี่แหละครับคนรุ่นใหม่คนในยุค 5G เนี่ยเขาก็ยังพากันเชื่อว่า โลกนี้มันไม่ได้กลม โลกนี้มันแบน นะครับเขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆหรือแม้กระทั่งเกิดเหตุการณ์ Talk of the Town อยู่ตอนนี้ มีเด็กคนหนึ่งอะนะ บอกว่าเป็นอนาคามีกับชาติมาเกิดอะนะ อันเนี้ย เราก็ยัง คิดอยู่ว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้ ที่ผู้ใหญ่อายุเกษียณแล้วเนี่ย ศีรษะก็ขาวแล้วเนี่ยไปก้มกราบเท้าเด็กแล้วก็ให้เด็กเอามือมาจิ้มหน้าผากเพื่อที่จะ เชื่อมจิตให้บรรลุธรรมให้มีดวงตาเห็นธรรม <laughs> เราก็ยังไม่เชื่อว่ายุคนี้จะมีคนคิดแบบนี้อยู่นะ นี่แหละครับเพื่อนๆนะ คือ เราไม่ได้ว่าเด็กนะเด็กนี่เปรียบเสมือน ผ้าขาวที่บริสุทธิ์นะ พ่อใหญ่มหานี่เป็นอาจารย์เป็นครูสอนหนังสือนี่ทราบสิ่งเหล่านี้ดีนะเรามีจรรยาบรรณ ในวิชาชีพ เราจะมองว่าเด็กทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะมาจากฐานะทางสังคม ฐานะทางความคิดหรือว่าเขามี ความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมด้านความคิดเนี่ยความเป็นครูเนี่ยจะต้อง ให้สิทธิ์ให้ศักดิ์ให้ เกียรติให้องค์ความรู้ให้ความเสมอภาคให้สิทธิในการเท่าเทียมกับเด็ก นะพ่อใหญ่มหาคิดอยู่เสมอว่า เด็กเขาก็น่ารักนะครับ เขาก็พูดตามข้อมูลที่เขาได้มาจากผู้ใหญ่เลยครับเขาเหมือนผ้าขาวที่บริสุทธิ์ พ่อใหญ่มหาพูดเสมอนะถ้ากรณีเด็กคนนี้ เขาอายุยังไม่ถึง10 ขวบเลยนะครับ 7-8 ขวบนี่แต่ว่าเขามีความรู้เขามีความสามารถเขามีความ เฉพาะตัวทักษะในการพูดนะอันนี้คือพรสวรรค์ที่เขาให้ ที่เขามีนะ เสียดายว่าข้อมูลที่เด็กเขาได้รับนี่มันไม่ถูกต้องนะครับ มันไม่ถูกต้องอย่าง อนาคามีเนี่ย คือ เขาบอกว่าเขาได้รับสิทธิพิเศษจาก พระพุทธเจ้า <laughs> แล้วก็มาอยู่ในร่างของมนุษย์เพื่อที่จะสอนธรรมนะ ตามที่เราเห็นในสื่อเนาะ ลูกเพจหรือว่าลูกศิษย์หรือว่าสมาชิกในกลุ่มเขาออก ภาพ มีตัวหนังสือมาให้เราอ่านแบบนั้นนะ พ่อใหญ่ก็พยมาก็คิดว่าเด็กเขาไม่ได้ทำเองก็คงจะมีแอดมินมีผู้ใหญ่ไปทำไปเขียนไปวาดไปตกแต่ง ให้ดูนะ อาจจะเป็น นี่แหละผู้ใหญ่รังแกเด็กนะอย่างเงี้ย เด็กเขาเป็น เหมือนผ้าขาวที่บริสุทธิ์ผู้ใหญ่ที่รู้แล้วนี่เอาไปจับเอาไปวางเอาไปใส่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้คิดว่า ผู้ใหญ่เรา ศีรษะก็ขาวแล้วเกษียณแล้วไปก้มกราบไปนอบน้อม เด็กก็นอนภาษาเด็ก พูดร่ำทำเพลงกระดกขาตีนิ้วมือเล่น ผู้ใหญ่ก็คลานไปให้เด็กเอามือจิ้มหน้าผากอย่างนี้นะครับ คือการบรรลุธรรมการแสดงธรรมการ ปฏิบัตินี่ต้องรู้ได้ด้วยตัวเองนะเพื่อนๆสมาชิกไม่มีใครช่วยได้จิตเราเป็นจิตของเรามันเชื่อมกันไม่ได้มันให้กันไม่ได้ จิตของใครก็ของมันนะ นี่กรณีที่หนึ่งแล้วก็ กรณีที่สองก็คนในสมัยนั้นน่ะ เป็นร้อยคนเป็นพันคนพระพุทธเจ้าเราไม่ได้ใช้ไมโครโฟนทำไมเขาได้ยินได้ฟัง <laughs> อันนี้ก็คือผู้ใหญ่แหละไปให้ข้อมูลเด็กอย่างนี้นะเด็กก็ไม่รู้ก็พูดไป ในสมัยพุทธกาลนะในป่านะในป่าไผ่อ่ะ 1,250 รูปวันมาฆปุณณมีอ่ะเงียบสงบไม่มีเสียงนกไม่มีเสียง วัตถุอะไรมากระทบ ได้ยินแต่เสียงลม แม้กระทั่งเสียงหายใจเราก็ยังได้ยินนะ เมื่อทุกอย่างเงียบสงบ ลมพัดเบาๆอากาศเย็นๆแล้วพระพุทธองค์เรานี่ พระสุรเสียงท่านนี่เหมือนดัง สีหสายญาติเหมือนดังสีหคำราม เหมือนกับ ช้าง นาคาคริงเวลาเขา ตกมัน นะ เสียงท่านนี่ดังราชสีห์ที่เปล่งออกไป ก้องกังวานนะเพื่อนๆนะ พุทธเจ้าเรา ดังนั้นคน พระภิกษุ 1,250 รูปนี่ถือว่าธรรมดา นะธรรมดามาก ยิ่งอยู่ในสถานที่เงียบสงัดอย่างเงี้ยมันได้ยินอยู่แล้วไม่ต้องใช้ไมโครโฟนนะ แล้วพระอนาคามีเนี่ยไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์นะ คือตายไปแล้วถ้าหากว่าคนที่บรรลุอนาคามีถ้าเป็นฆราวาสนะต้องบวช เพราะว่า แรงมากนะ บารมีอานิสงส์แรงมากต้องบวช เมื่อไม่บวชหรือพระท่านบวชแล้วท่านบรรลุอนาคามีเนี่ยหรือฆราวาสที่บรรลุอนาคามีแล้วสิ้นชีวิตไปเนี่ยก็ไปเกิดเป็นพรหมอย่างเดียว ไม่มาเป็นมนุษย์นะขอย้ำไม่มาเป็นมนุษย์ ไม่ได้มาอยู่ในร่างของเด็กนะถ้าอนาคามีแท้นะ ไปเป็นพรหม ออกจากพรหมแล้วค่อยมาเป็นมนุษย์แล้วค่อยบรรลุธรรมอรหันต์ชาติเดียว เท่านั้น ปรินิพพานเลยเห็นธรรมบรรลุเลยนะ อันนี้คือเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังว่า แม้กระทั่ง คนก็ยังเชื่อว่าโลกยังแบนอยู่ก็มีนะดังนั้นคนที่เชื่อว่าหลวงศิษย์หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์ไม่มีจริงก็ยังมีอยู่นะพ่อใหญ่มหาจะไม่ขอย้อนไปประเด็นนี้ ก็เอาเป็นว่าบล็อกนี้เป็นบล็อกพิมพ์ของหลวง วิจิตรนฤมลนะดูจาก พระอุระนะ เนี่ยเหมือนตัววีนะ ไหล นี่ตกเล็กน้อยนะ ดู เสียนท่านนี้ก็จะกลมเหมือนเมล็ดพริกไทยนะ แล้วก็มาดูฐานแต่ละฐานเนี่ย องค์นี้พ่อใหญ่มหาให้ดูเต็มองค์แล้วนะ บางท่านอาจจะบอกว่าพ่อใหญ่มหาไม่ให้ดูเต็มองค์เคยให้ดูเต็มองค์แล้วนะ แล้วก็เอามาเจาะพื้นให้ดูเห็นเป็นจุดๆนะ นี่คือด้านหน้านะเพื่อนๆเราให้ดูแบบ ใกล้ๆนะดูเม็ดมวลสารทีนี้ ขออนุญาตช่วงนี้พ่อใหญ่มหาให้ดู เฉพาะจุดไปเลยนะแต่ก่อนองค์นี้ให้ดูเต็มองค์ไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้า ก็จะให้ดูเต็มองค์นะ เพื่อนๆดูเห็นไหมครับ เม็ดเรียกว่าพระซุ้มกอกำแพงสีก็ต้อง น้ำตาลเข้มนะ ส่วนสีเหลืองที่เราเห็นก็คือดินสอพอง เม็ดหยกเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะ เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ดินหลักเมืองสีฟ้านี่เห็นไหมครับ เราดู พื้นผิวใกล้ๆเลยนะเพื่อนๆนี่ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะจะต่างกันนะเพื่อนๆนี่อย่างนี้ดินโป่งเหลืองนะ สีเขาจะเหมือนลูกสีแครอทนะเพื่อนๆถ้าเป็นดินโป่งเหลืองนะ อย่างเงี้ย พระซุ้มกอกำแพง เราลอง search ดูก็ได้นะครับว่าดินโป่งเหลืองเขาจะมีสีวรรณะยังไงนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ดินหลักเมือง อย่างนี้ถ้าเรามีเราเจอเราเห็นเนี่ยพ่ออย่ามาหาเจ็บเลยนะครับแบบนี้ ถึงเขาจะบอกว่า เอาไปต่อไม่ได้เอาไปขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรา รู้ว่าเป็นพระแท้เนี่ย ขอให้ได้ครอบครองพระแท้แต่นะครับมันเป็นความสุขของเรา ความสุขทางใจเรานะครับ และแต่คนแต่ละคนว่าชอบงานอดิเรกงานสะสมงานทำแบบไหนนะ ชอบยังไงแล้วก็สะสมตามนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆ ดินโป่งเหลืองอ่ะเนี่ย นะครับเหมือนลูกแครอทอันนี้เป็นดินสอพองนะที่ท่านเขียนยันตรีนิสิงเหนะครับเนี่ย ดินโป่งเหลืองหินศิลาสกุลหินแร่ทองนะครับ เพื่อนดูไปด้วยกันนะครับเราดูด้านหลังเป็นยังไง นี่คือด้านหลังนะเพื่อนๆเนี่ยดูด้านหลังสิครับ โอ้แก้วมณีเลยนะครับนี่ หินหยกหินเขียว หินหยกหินเขียวดินหลักเมือง เห็นไหมครับ เดี๋ยวความงามของท่านนะครับ แล้วก็สมาชิกถามพ่อเหมหามา อยากให้พ่อเหมหาได้กล่าวถึงว่า คิดยังไง จึงได้ บอกว่าอนาคตเนี่ย กับปัจจุบันกับอดีตมันเกิดขึ้นพร้อมกันนะ เกิดขึ้นพร้อมกันเพียงแค่ว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยเราไม่สามารถแยกแยะ ได้ว่าอันไหนคืออนาคต เพราะคนที่จะเข้าถึง เลเวล หรือว่า อานุภาพของพลังงาน พลาสมาที่มาจากดวงอาทิตย์ที่เราไม่สามารถดูออก สัมผัสได้เพราะต้องใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ อย่างละเอียดยิบนะราคาที่แพงเป็นล้านล้านล้านทีเดียว ถึงจะมีเครื่องมือชนิดนี้ได้ นะ แต่ก็ ยังไม่มีใครทำได้ แต่พระเจ้าเรานี่ท่านเข้าถึงแล้วท่านรู้แล้วซึ่งมาบวกกับท่านอัลเบิร์ตไอน์สไตน์แล้วท่าน ได้กล่าวถึงว่าปัจจุบันอดีตอนาคตเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกัน ท่านฮอว์กิงท่านก็ได้กล่าวไว้เช่นเดียวกันแต่ว่าเราไม่มีเครื่องมือที่จะพิสูจน์ได้ นะเพราะว่าทั้งสองท่านได้เสียชีวิตไปก่อน ส่วนพระเจ้าเราท่านกล่าวไว้นานแล้วในพระไตรปิฎกนะ เราจะต้องมีเครื่องวาร์ป ไปนะ ทางวิทยาศาสตร์ก็ต้อง ค้นเจอทำได้ ต้องไม่ต่ำกว่าเป็นพันปีข้างหน้านี่แหละแต่ว่าพระเจ้าเราท่านทำมาแล้วเมื่อ 2,500 ปี ด้วย พลังกายทิพย์ของท่านนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกได้ฟัง นะครับ ขอติดตามนะครับเนี่ยนี่คือพื้นผิว พระสมเด็จที่หลากหลายสีหลากหลายวรรณะเช่นนี้นะครับ ดูด้านข้าง ด้านข้างก็แบบนี้ประมาณนี้นะครับ ความงาม ขอให้เพื่อน สมาชิก ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ